ทำไมกดเยอะจังเลย ทำไมคนขายเยอะจัง แล้วเราจะไปสู้กับคนที่เขามียอดขายเยอะๆได้ยังไง สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้ก็มาฮิวใจกันนะ สำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราต้องถามกลับตัวเองไปอีกว่าเราทำมากพอหรือยัง การทำคลิปของเราเนี่ยมันเยอะมากพอเหมือนคนอื่นแล้วหรือยัง หากว่าเราทำอะไรเพียงเล็กน้อยแล้วอยากประสบความสำเร็จเนี่ย พี่อุ้ยคิดว่าคงจะมีหลายๆ คนที่ประสบความสำเร็จไปเยอะมากแล้ว เป็นเพราะว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ยากมาก เราถึงจะต้องมีความพยายามมากกว่าเดิม ให้เอาความวิตกกังวลที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยออกไปก่อน แล้วตั้งใจและลงมือทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาทุกวัน ให้คิดไว้เสมอว่าในเมื่อมีคนที่ทำสำเร็จได้ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ใครที่กำลังฝึกและหัดทำเหมือนพี่อุ้ย ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ เริ่มทำซะแต่ตอนนี้เลย ลุยค่ะ